สวัสดีครับวิดีโอนี้สำหรับเฉพาะสมาชิกที่สมัครนะครับ เป็น วี ไอ พี กับทาง YouTube เป็นแฟนติดตามแฟนประจำส่วนแฟน พิเศษนี่จะได้ดูพิเศษกว่านี้ครับจะไม่มีวิดีโอ บางแบบที่ดูที่นี่ครับ วิดีโอนี้ ดับหลักสิบบนร้อยงวดผ่านครับงวดที่เราดับเก้านะครับที่ที่โพสต์ไปให้ดู ทางช่องสาธารณะ YouTube นะครับ แต่วันนี้อาจารย์จะแจกสูตรให้ครับ และสถิติ ที่เราเห็นกันมาว่า เดินมา จนถึงร้อยหนึ่งงวดงวดแล้วดับเก้าใช่ไหมครับเมื่อกี้ งวดวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะสิบเจ็ดกรกฎาคม สิบเจ็ดกรกฎาคมสิบเอ็ดมกราหกห้าครับงวด สิบเจ็ดมกราปีหกห้านี่ดับหกหลักสิบบนนะครับ หกหลักสิบบน เมื่อกี้ดับเก้านะครับวันนี้ดับหกนะครับดับหก ตามตัวอย่างนี้ครับ สูตรนี้ก็เอาไปเก็บไว้ใช้นะครับพิเศษเฉพาะสมาชิกนะครับเดี๋ยวจะมีวิดีโออื่นๆตามมานะครับ อาจารย์กำลังเรียบเรียงแล้วก็จะจัดส่งให้ครับในวิธีทำก็ใช้หลักพันบวกหลักสิบ แล้วเอาตัวหลังบวกต่อกับบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งบวกเสร็จแล้วเอาตัวหลังบวกต่อบวกร้อยครั้งที่สี่แล้วก็บวกสองก็จะได้หก ตามนี้ครับลองดูย้อนหลังด้วยนะครับ ได้ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับขอให้โชคดีขอบคุณที่สมัครเป็นสมาชิก พิเศษนะครับ สมาชิกติดแฟนติดตาม แฟนประจำ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพิเศษ สำหรับแฟน แฟนพิเศษครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ ว่ากันสูตรดับก่อนครับเดี๋ยวมีวิดีโอพิเศษ สำหรับสมาชิกจะตามมาอีกทีนะครับ